สวัสดีครับเพื่อนๆมีเด็ดๆสวยๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีกแล้วนะครับผม ชุดที่เห็นอยู่นี้เป็น Super Custom นะครับผมทำความสูงที่สามนิ้วครับเพื่อนๆนี่เลยเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็น ผลงานที่ดีเยี่ยมหนึ่งชุดนะครับผมสำหรับรถตู้ Super Custom นะครับเพื่อนๆวันนี้ความสูง สามนิ้วนะครับจำเป็นที่ต้องได้ก็คือนี่ครับเป็นตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันหน่อยนะให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆกันอ่ะโอเค อ่ะนะฮะ เป็นปีกนกปรับองศานะครับเป็นงานที่เราผลิตและออกแบบให้สำหรับรถตู้ Super Custom นะครับเพื่อนๆ เนื้อเหล็กนี่หนานะครับผม อ่าความคงทนแข็งแรงแบบแข็งแรงมากนะครับผม อายุการใช้งาน รับประกันถึงสิบปีนะครับนี่พร้อมกับตัวนี้ลูกหมากใหม่ที่ออกแบบให้รองรับอยู่นิ่งๆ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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงนิ่งๆนะครับตัวนี้เป็น ลูกหมากใหม่นะครับอ่าอัตราบีได้ คงทนแข็งแรงถาวรนะครับ เซตนี้ใหม่ล่าสุดมาอีก เป็นชุด drop เพลาด้วยนะครับผมลดระดับความชันของเพลา ดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ก็ออกแบบ มาใหม่อีกแล้วนะครับ นะ drop เพลาของเขามีสามชิ้นนะฮะแล้วก็แหวนอีกสามนะฮะ อ่าชุดหลังก็จะมีสปริงนะครับอ่าสปริงตัวนี้ก็จะรองรับแล้วก็ตอบโจทย์ให้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมรับน้ำหนัก overload ได้แบบชัดเจนนะครับสำหรับ Super Custom นะครับ อ่า นะฮะเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือ track bar ปรับเกลียวนะครับผมปรับฐานล้อหลังให้คืนหาศูนย์นะครับตัวเกลียวนี้นะฮะเป็นตัวงานสำเร็จรูปเลยนะครับ หรือว่าเป็นชุด kit ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ ดีเยี่ยมอีกหนึ่งชุดเป็นสินค้าขายดีนะครับเพื่อนๆขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับงานชุดนี้จะส่งไปตจวนะครับผมติดตั้งที่เชียงใหม่นะครับผม ขอบคุณลูกค้าครับขอบคุณครับ